งามงาม นี่หมูเพิ่นมาค่ะ โอ้ย พวกไว้ โอ้ยของแสบมาแล้ว อ้าวบ้านนี้ พอแล้ว ดอกหน่อยยังไรเนาะค่อยๆเนาะ
แม่นครับ
อืม เห็นไหม อืม เป็นเหงาเลยแหละ ปาดทีนี้เนาะ
แม่น
โอ้ยสุดยอด โอ้ยเนาะบัดนี้ ยาวลงสวง โอ้ไปตาละโงกออกเนาะ
แม่นครับ
มันจะดอกพอดีคำ นี่
อื้อหือดอก
แดงขาลาย อืม บ้านนี้ แดง สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกแปดจ้ะวันนี้สักฝนพาพี่พาน้องเปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดมาทางอุบลจ้ะมาหมายเจ้าของชำนาญเนาะจ้ะขึ้นภูพระลานสูงจ้ะ
ครับผม ครับ
ไปจ้ะดอกเล็กให้มันนะพอแล้วพี่
ครับ
เดี๋ยวยิงข่าวเพิ่นออกเนาะ
แม่นครับ
แดงข้ามจ้า
ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันเด้อครับผม
ดอกนี้ก็เป็นสีห่างๆว่ามีหมู เด้อจะมาเก็บสาฝน ดอกแรกแห่งมัน มาแล้ว จังเลือดจ้ะ โอ้ย ปลูกไว้นะ นี่อีกจ้ะ ออกอีกแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยของแสบมาแล้ว โอ้ย นี่ เอามา
เอานะ
เอาบ้านนี้ พอแล้ว ดอกหน่อยยังไรเนาะค่อยๆเนาะ
แม่นครับ
กำลังออกจ้ะ ดอกหอม นี่เออมันนี่เรานี่ก็เป็นหมูเนาะ
แม่น
นี่แต่ว่าคุณยาย จะมีจักสนิทจ้ะ ดูเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
ปาดถิ้มเลย
โอ้บ่เอาแล้วเนาะ พี่พี่ อืมบ้านนี้ ถือกินคักแท้
ยังน้อยอยู่เนาะ
ขนาดเห็นเพิ่นเก็บมันนี่สองมือแล้วเนาะ
บางส่วนก็แม่น
อ่ะพี่ร้านไงเพิ่น เล็บงาม เป็นเหงาเลยแหละ ปลาทีนี้เนาะ โอ้ยสุดยอด เอา โอ้ยเนาะบัดนี้ เออบัดนี้ ขายาวลงสวง โอ้ไปตาละโงกออกเนาะ
แม่นครับ
อู้ปวดไปซัก
ตามลุ้นตามเบิ่งเด้อครับมื้อนี้ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับ พู้น อีกดอกหนึ่งครับผม
ขาเพิ่นนี่บ่ปานใดก็ตัดออกเลยจ้า โอ้ยบัดนี้ มาพอดง ดงเฮ็ดมันปูนะสัง
แม่นแล้วครับ
ตัวนี้เลยเลือกเอากันเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้แนะนำเลยจ้ะแซ่บ ตัวนี้เป็นเห็ดทั้งคู่เด้อจ้ะนี่ออกลายแห้ง
ช่วงนี้เป็นเห็ดยอดฮิตอยู่เด้อครับผม
อุ้ยบ่ได้แล้วซักอุ้ยทั้งคน กี่กับหัวเพิ่นแสบเนาะ
แม่นครับ
ไปพัดปึงเลยเว้ย ยอดแห้งจ้ะ ปลาแถบพื้นล่างนี่ซาฝนไปแถบบ่ย่างเลยเนาะ
ต้องขึ้นมาภูครับผม อืม เอาดอกได้เนี่ยล่ะ
จัก ถือฝนเด้
อืมพู้น แม่นเบิดเลยเด้อครับผม
แดงเลยเนาะ โอ้ยมาถือฝนนี่เนาะ
แม่น เอาเดี๋ยวบ่สิดอกแล้วล่ะ
นี่จ้ะ นี่ว่าตัดขาไปเดี๋ยวนี้ต้มน้ำร้อนเดือดๆจะพี่น้องเอาลงลวก ลวกกับตักเซน้ำเย็น ล้างง่ายจ้ะ ไม่ยากเลยไม่ต้องลูบ อืม ถึงเลือดจ้ะ
ครับ บรรยากาศฝนตกเรื่อยๆเลยเนาะสฝนเนาะ ฝนตกปล่อยๆเลยครับผม ตามเบิ่งตามลุ้นนำกันเด้อครับผม อยู่โซนกอกน้ำครับผม สิเลาะขึ้นไปทางหัวสางหมดแล้วครับ ถ้าเบิ่งความสูงความหมานครับแต่ว่าเฮ็ดเก็บมาเรื่อยๆออกห่างๆครับหมองละ สองสาม ดอกบางหมองเป็นจุ่มเป็นหมู่แกก็บ่ใหญ่ครับผม แต่ว่าก็สิพอได้แกงอยู่ครับมื้อนี้อ่ะ ตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับมื้อนี้ ว่าสิโชคสิมานส่ำใดครับ ครับเพิ่งเลือดดอกนึงมามาสะฝนมา เฮ็ดนี่ออกลักษณะแบบห่างๆเนาะสะฝนเนาะ นึกว่าเพิ่นรอเฮ็ดปวกบ่
จ้าแป๊บมันเบิดหนาเพิ่นเลยอะ
เลยยามมันแล้วเนาะ
จ้ะ อุ้ยบัดนี้พี่ ทางน้ำอ้อยเด้อจ้ะคือสมบูรณ์แท้ สาง
ค่ะ
อุ้ย
เป็นหยังน้อนางถาบัดนี้
โอ้ยเบิ่งของแท้คือสาวฝน
เป็นหยังของแท้คือสาวฝน แท้ส่ำใดนี่เอาไปเบิ่งไกลครับ
ตุกปุกอยู่
บ้า
เบิ่งที่ละพี่น้องสิให้สาวฝนว่าคือสาวฝนจะได้ตุกปุกอยู่
ตอนนี้
โอ้ย
ตอนนี้ก็อยู่โซนกอกน้ำคือเก่าเด้อครับ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเนาะสาวฝนเนาะ ตามหาเห็ดครับตั้งแต่ไสไปฮอดไส
แต่เครื่องในยี่ห้อร้อยเอ็ด
แต่เครื่องในจนฮอดร้อยเอ็ดครับผม
โมหมานจ้ะ
บ่ได้ ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมเลยครับผมตามหาเห็ดบ่หมานครับโอ้ยเห็ดอีหยังอันนี้เฮ้ย คือเห็ดปวกเฮ้ย
ปานไม่ปวกเนาะ
อืมบ่แม่นเด้อครับผมนี่บ่แม่นเห็ดปวกสิเกิดอยู่บ่อุ้ยแต่ว่างามอยู่ครับแต่ว่ากินบ่ได้เด้อครับนี่
ถ้าคนคิดว่าให้ปวกสิเกิด
แม่นบ่ โอ้ยสู้คักเมื่อวานไปสองไม้ <laughs> เรียบร้อยเลยครับผม บ่มีเห็ดเลยเนาะ เมื่อวานก็สิได้ลงแต่คลิปสั้นเนาะสะฝนเนาะ คลิปสั้นตามที่พี่น้องได้รับชมเด้อครับมา มาลุ้นเบิ่งนำกันครับขยับมาเรื่อยๆครับว่าไม้นี้เฮาสิมานบ่ครับ ตอนนี้ก็อยู่กอกน้ำอยู่เด้อครับผม นี่ครับสภาพป่า เฮ็ดหยังล่ะสะฝน
ถึงแล้ว
อีหยัง
มันจะดอกพอดีคำ นี่ นี่ค่ะ
ออกมาอีกแล้วบ่
ดูเลย ออกใหม่นี่
เป็นหยัง
โอ้ยไก่ไก่ เป็นเขากำจ้ะ
หวาน
เรื่อยเลยเนาะปันเนาะ ถือโซนเพิ่นนะ ให้ละเอียด จ้ำมิดเลย ไปก่อน
หลังจากพอเพิ่งข้ามว่าท่านใหญ่อยู่เนาะสฝนเนาะ เฮ็ดนี่ก็บ่คักปานใดเนาะ บ่คักเด้อครับผมพอแต่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมตามที่เห็นเนาะสฝนเนาะ แม่นครับ แต่ว่าคันแม่นเดินทางมาไกลย่านบ่คุ้มค่าเนาะ ครับ เอาครับตามลุ้นนำกันดีครับว่าสิพ้อ ที่เด็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบ่เนาะสฝนเนาะ
ดอกนี่จ้ะ สร้างคนไปเอารถเด้อจากสะพนมาผู้เดียว สร้าง นี่ก็สมบูรณ์เลย
เป็นจั่งใด สวยงามแฮงบ่
ตุกปุกติกปิกอยู่
จั่งใดเนาะ
เดี๋ยวมันจะ
อืม วันนี้ก็มีเห็ดหลากหลายชนิดอยู่เนาะสฝนเนาะ
จ้ะแต่ว่าห่าง
แม่นครับ ดอกงามเลยผม โอ้ยสุดยอดเลยเนาะขาตันบ่
ตัน
เห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งเนาะ
น้ำอ้อยจ้ะตัวนี้
โอ้ยเพิ่นเหยียบเนาะ
จ้ะ
เห็ดออกอยู่โซนนี้บ่สฝน แต่ว่าคันดูยางก็ดูได้เด้อครับ เดี๋ยวแต่สิตำบ่เนาะ
นี่จ้ะ มันบ่ได้ออกที่คมจ้ะ
ครับใส่ใบตองเฮา พอดีคำเลยเด้อครับ
สี
บ่ต้องห่วงเลยว่ะ อือว่าแต่เห็ดปวก <laughs> อย่าเด้อครับผม เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบานคำบ่
อืม
อาจสิบ่รอดเด้อครับเพิ่นบ่หาหมอบ่ทันเนาะ พุ่น
ใช่
ๆดอก
แดงขาลาย อืม บ้านนี้ แดงขาลาย มาจากไหนเนาะเพิ่นพี่พี่
ใช่ล่ะนี่ที่เพิ่นนี่ที่มาจังใด
ไก่ไก่ พี่น้องเขาเตะบ่
หัวขาดเลยบ่
ลูกขาเลย เปิดตุ๊กตามาพี่
ใช่
พี่
ปาด ดอกงามเลยครับพอดีคำเลย อีหยังละมือหนึ่งคือเก็บทางผีมือหนึ่งคือสีทุกคน เป็นจังไดล่ะ
มันได้เห็นเห็ด บัดนี้ มา นี่ อุ้ย โอ้ย โอ้ย ดอกเปิงเคิงเลย
แต่ว่าปีนี้นี่เฮ็ดอันนี้แกงแซ่บเนาะ
จ้ะ
นั่นนั่นนั่นเป็นหยัง เบิ่งกันเลยนี่
ใส่
แดงหยัง ขาลายโลดข่อยว่า คักที่นั่น
เอ้ยอีหลี ผึ้งหอม
เพิ่งหยังซั่น
นี่เห็ดผึ้งเลือดขาลาย หนึ่งดอก อืมมันนี่คือฝอดีแท้
เหลือมใหญ่แล้วบ่
ฝอมือแรกเลยเนาะ
นี่
แต่ว่ายังดอกหน่อยอยู่เนาะ อืมเดี๋ยวคือเห็น
เป็นจั่งใดเจ้าวะ
ดีขนาด
เป็นตาแซ่บบ่
ปุกๆเลยเนาะ
พอกันเลย
อืมพอกันแล้วนี่พอกันแล้ว เมื่อวานนี้เก็บแดงครามอยู่
เป็นจิ้มๆอยู่เนาะ
ยังหน่อยเนาะ
แม่น
โอ้ยถือแล้วเอาเลยเนาะ
เอาเลย เป็นหยังล่ะครับเพิ่นคือเป็นยองๆอยู่บัดนี้ ตื่นเต้นบ่
บ่มันถือเพิ่น เฮ็ดแห้งก็บ่ได้ เป็นตะคักแฮง โอ้ยอย่าปากดังอย่าปากดัง เขาดู อืมออกๆเลยนะพี่
ใช่ละ เดี๋ยวเด้อไปช้าๆเด้
จะเบิ่งดอกเห็ด
ฮะ
จะเบิ่ง
เบิ่งอยู่ โอ้
อืม
จะเห็นจักดอกจ้ะวะ
ขอเห็นอีกแล้ว
อยู่ไสล่ะ
พี่เด้
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาเขาไปเห็น
บ่ แสดงว่าเอาตามมานำบ่แม่น
อืม โอ้ย
<laughs>
อืม แดงคราม โอ้ย รอบนี้สุดยอดเลยเนาะสร้างเนาะความสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ฝนตกดีบ่ นี่นี่มาเบิ่งยังนี่
มีหยัง ใช่ล่ะ
พี่น้องเพิ่นเตะ โอ้ยเนาะเสียดาย ไปแกง นี่ มันก็น้อยโพดเนาะ
บรรยากาศก็แดดออกแล้วครับผม แต่ว่าสักพักก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่ครับ เลาะลงมาน้ำแป๊บน้ำเลยครับผม <laughs> เนาะครับตามเบิ่งนำกันว่าไม้นี่เฮาสิโศกหมานส่ำใด ยับลงมาเรื่อยๆเนาะสะฝนเนาะ นี่ครับยับลงมาเรื่อยๆจนชอดทางเมื่อพุ่นแล้วครับ ตามเบิ่งตามลุ้นนำกันเด้อครับผม สะฝนใส่สายตาขนาด เริ่ม <laughs> เริ่มหาแต่น้ำขางทางครับหลักๆก็พอแล้วครับเฮ็ดผึ่งเลือดเนาะ มองละดอกครับผม มา ร่วมเดินทางนำกันอีกครับครับเซียน สาวฝน เฮ็ดหยังบัดนี้ เสือเฮ็ดดอกน้อย นี่ครับผู้ใดหูไม้เห็นวิวบรรยากาศก็ลองเขามาเบิ่งเนาะ สำหรับผู้ใดที่บ้านไกลผู้เด้อครับผม เพราะว่าทางไกลยานมาบ่คุ้มเนาะสะฝนเนาะ ถ้าบ้านไกลผู้อาจจะได้พ่อแกงครับ ครับ แต่กระตามีเฮ็ดหรือบ่สะฝน ให้เบิ่งแหน่ ตาก็บ่ใหญ่ปานใดครับต่างมาซ่อมให้พี่ให้น้องนำเนาะ นี่ครับคันว่าบ่ใหญ่ก็คันเต็มนี่ก็สิคักเติบอยู่เนาะ <laughs> นี่ครับโอ้ยแกงใหญ่แล้วเนาะสะฝนเนาะ
จ้า
อ้าวครับผมดุนน้ำกันอีก ครับ
อืม โอ้ยดอก
แซ่บเด้อครับผมดอกสำนี้เนาะ
จ้า
โอ้ย หากินน้ำข้างทางอีหลีตัวคนนี้ <laughs> เป็นยังเลยในมือนั่น บ่ มีจักดอกเลยอยู่หั่นน่ะ
หลายอยู่แล้วหน่อย
บ่ฮะเบิ่งไกลๆน้ำเพิ่นครับดอกงามบ่ เบิ่งไกลๆโอ้คือดอกน้อยหลายแต่ละสะฝน
โอ้ย
โอ้ย เอาพกไว้เด้อน่ะ
โอ้โห
อยู่ไกลๆทางเลยเนาะ ใช่ล่ะมีอีกดอกบ่
รอขนาดเอาไปเลย
ดอกนี่เห็นแน่สะฝนมันสีเทาก้อนเนี่ย เอาได้บ่ล่ะเฮ้ย
อุ้ยได้แล้วเนาะ
โอ้ยงามๆเลยครับว่าดอกนั้นสิบ่ทันดอกนี้ก็เกือบแล้วเนาะ
แหมยังดีอยู่ อุ้ย
โอ้ดอก เป็นไดสะฝน
งามเลยพอดีคำ อุ้ย ตัวตุ๊กตา โอ้ย โอ้ยขาเนี่ย แต่ละดอก ขอเรื่อยๆเลยจ้ะ ออกงามจ้ะแต่แกงแสบบ่พี่น้องว่าโห สุดยอดเลยเนาะ
แม่นแล้วครับ อุ้ย ตันเอารถขานี่เนาะ โอ้ย หลุดมีแกงบ่ต้องห่วงเลยครับจักดอกละสักคน
สาม
สามดอกบ่
โอ้ยแต่ขาต่าง
อีกดอกหนึ่งครับ ไปศึกษาในเด้อกล่องนำบ่ทัน
ๆแกงแสบบ่เลยเนาะ
อืมเอาลุยเลย
นี่ ตัน อุ้ย โอ้ย
ดอกนี้งามเนาะ
งามเฮ
ตอนสามเป็นยังไงสะฝน
โอ้ย ตำรวจมาจับเด้อนี่
พอแกงบ่
พ่อแกงพี่อีก
<laughs> ใช่ละ ปาดเอามาเลยเด้อเอามาเลยเด้อ
หอมเนาะ
แม่นครับ
เห็ดผึ้งข้าว อืมผึ้งไตไก่
มีตรงสิ
ไม่ทับเพิ่น
โอ้ย
ขึ้นบ่ได้
ข้าเป็นจะตันดีสิ ปาดออกเลยเด้อ
จ้ะ
อีกนั่นล่ะ เคลียร์ออกในจักหน่อย
อืม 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 งามงาม นี่หมูเพิ่นบ่ล่ะ
เห็นดอกเดียว
อืม ดอกงามแท้ มาไม่ได้
แม่นหยังบ่
เฮ็ดที่ล่ะ จุ่มกันเลยค่ะ
แม่นหยัง โอ้
อืม
แม่นหยังทางไหน แม่นเห็ดอยู่
อย่าเหยียบด้วยนะ
ย่านเขียวพี่พี่พี่ คอยมาเด้อ
อ๋อ
โถ มันทีละเสา ลมหน่อยเอาไว้เนาะ
ไม่ อาด อุ้ยสามดอกแกงอิ่ม อืม ขอในเด้อเฮ็ดหลายอยู่
ตัดข้าวไปเพิ่นน้ำแน่ อันละ จะได้ละสักคน บังนี่
เจ้าถือแต่เนาะ จ้าสะฝนมาหอดบานแล้วจ้ะมาเบิ่งความสุขความหมายมันนี่จ้ะอลังการเด้อจ้ะพ่อเฮ็ดเกิดไหม มาเบิ่งน้ำกันปาดพ่อเขาดงเกิดใหม่จ้ะพี่น้องแดงข้ามก็เกิดใหม่แดงขาลายเฮ็ดเพิงเลือดจ้ะมีแต่ดอกงามๆมื้อนี้ เป็นจังไดจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะสะฝนหมาเองเด้อก็สร้างมื้อนี้ใส่เวลาแป๊บเดียวจ้ะล้นตาเลยจ้ะพุ่นน่ะกระตากันหน่วยใหญ่อยู่เด้อจ้ะพิกัดกับผู้พระลานสูงอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดได้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมันซ้ำใดจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า